Kann ich sie oder?
So.
Ah ja.
Ist an?
โอเค สามสี่ สามสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเพจสาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมันเฮฮาอีกแล้วนะคะ กะ เมื่อนี้กลับมาส่วนกิน <laughs> ผัดเนื้อใส่บรอกโคลีจ้ะ
Ja.
<laughs> แล้วกะอันนี้ของบ่าวเยอรมัน กินนำกันหั่นละจ้ะแล้วกะของสาวสกลก็เป็นปูนะจ๊ะเนาะ <laughs> อีปูจ้ะยำปูสไตล์สาวญ้อ
So, nicht zu vergessen. <laughs> Ja, müssen wir.
<laughs> Reis
Ja, Reis, genau.
ข้าวเจ้านะจ๊ะเนาะพูดพร่ำทำเพลงจ้ะ
Mhm.
อย่าเว้าหลายมาสิจาง มาจ้ะ <laughs>
Das sieht lecker aus. Sollen wir gleich mal probieren.
Guten Appetit.
Guten Appetit.
ซิม แซ่บบอก
Lecker, du.
Danke. กินข้าวห้องท้องกันจ้ะเดี๋ยวกินเผ็ดมาสิแสบท้อง ได้ยังกินนะจ้า มาเด้อจ้ามา กินข้าวนำกันมื้อนี้กินข้าวเจ้าจ้ะมื้อนี้แซ่บหลาย
Mm. Du sagst es, Tina.
<laughs> รู้สึก
Mm.
<laughs> กินง่ายจ้ะบ่าวเยอรมันกินง่าย <laughs> Aber mag sehr gerne.
Das ist sehr lecker. Habt aber wieder gut gekocht, Tina.
<laughs> น้ำมันไปก่อนนะจ๊ะ <laughs> บ้านนี้มักน้ำ มักเป่งน้ำก่อน แล้วยังกินตอน <laughs> ถ้าเป็นพวกผัดบ่ใส่หยังหลายจ้ะ ใส่แค่อันซอสเห็ดหอมกับซีอิ๊วขาวแค่นั้นแซ่บ บ่ได้มีช้อนกลางนะจ๊ะ เพราะกินสองคนเนาะ
Hast du wieder sehr gut gemacht. Soße ist auch sehr lecker.
Danke. บ่ได้ใส่น้ำตาลจ้ะ บ่าวเยอรมันบ่มักหวาน
Na, bist du schon fertig?
นี่ ich habe hier.
Ah ja.
มาจ้ะ มาลุย My Schatz.
Ja.
Signature.
Brokkoli ist aber auch lecker, Tila.
Hier für
Schön, dich. Schön knackig. War das alles für mich?
Ja, bisschen. Sieh, Kamera hier. โอ้ย
Oh, ja, ja.
<laughs> อร่อย Lecker. โอ้ย โอ้ย แซ่บ ได้หยังกินเนาะจ้า มาเด้อ กินข้าวนำกัน ได้หยังมาปันกันกินจ้า สาวสกลกับบ่าวเยอรมันได้อันยำปูกับผัดเนื้อใส่บรอกโคลีจ้ะ มา มา มากินมาโฮมกัน กินหลายคนแซ่บ Wir haben Reis นะ
Hm, haben wir noch gut.
โอ้ยแซ่บจ้ะพี่น้อง
Hm. Schmecken deine Krebse, Tina?
อืม
Gut. Hm.
Sehr lecker.
Sehen auch schon so aus.
เป่งน้ำเลยจ้ะเพิ่นมัก เพิ่นบ่ได้บอกจ้ะมักบ่มักเฮาก็สังเกตเบิ่งเนาะว่า สามีเขากินหยัง ใส่ผักกระเฉดกับเห็ดเข็มทองนำกระเทียมดอง
Zeig mal. Oh.
Knoblauch.
Oh ja, lecker.
<laughs> Magst du Papier?
Ja.
Scharf.
Mhm.
<laughs>
Hm, gut. Sehr lecker, Tina.
Danke.
Dankeschön.
<laughs> Probier.
Das sieht doch so lecker aus. Da muss ich doch mal probieren.
Vorsicht, ne, Chili.
Oh. Mm.
แซ่บบ่
Mm, total.
<laughs> ปูมันบ่สดจ้ะ มันเป็นปูแช่แข็ง สาวสกลก็เลยเฮ็ดสุก กลับไทยพุ้นล่ะจั่งสิกล้ากิน อยู่นี่บ่มีขายแต่แบบสด มีแต่แบบแช่แข็ง ตอนแรกก็กินบ่เป็นดอกจ้าเพิ่น เห็นคือเอาบ่เป็น เห็นเมียกินก็กินตาม Lecker.
Gut.
Könnte sie
So, das war sehr lecker, Dila. Und Papa muss jetzt wieder was tun. Also, สวัสดีครับ und tschüss.
อิ่มแล้วก็ไป บ่มีปี่มีขลุ่ย มาบัดนี้ จ้า คลิปนี้สองสาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมันเฮฮากะขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็กดซับสไครบ์ให้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดกะอยู่นำกันไปนานๆเด้อจ้ะเด้อ มีหยังผิดพลาดกะติชมเข้ามาได้จ้ะ สาวสกลกะเป็นช่องน้องใหม่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> จ้า จั่งใดกะขอจบไปเพียงเท่านี้จ้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย